หนานมาละเด้อเจ้าปี้นายน้อง เรื่องของหนานยินดีนำเสนอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญังสุขังชีวิสังขยามหิติ สาธโวดุราสัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจพ่อแม่เท่าหนุ่มแก่ปานกลางได้มานั่งฟังที่ถอย ด้วยความเรียบร้อยดีงามจีเตียนตามถูกไว้ราธนาศีลไว้กับตัวเพื่อแปลงขัวไตข้ามโอคะน้ำสงสารบอกเกิดการน้อยใหญ่ละวางไว้เป็นคราว น้อมนำเอากุศลเป็นมงคลไปนานี่เตอโส ตาจุงดาฟังกุศลังกินจิดังเฮาจักดำริอูก่าวจุมเท่าเท่าเล่าแล้ว ฟังเป็นแนวสืบไว้การทำบุญนี่ใส่พระองค์จี้ใดนำตางหนึ่งตานังตานตอดสองศีละสอดไว้กับตน สามภาวนาแยบยนจิตตังฮือการนั่งลับตาที่นี้จะกล่าวกำถอย ถึงอาตานใหญ่น้อยมากมีเป็นบัญชีฝากไว้เหมือนธนาคารใหญ่สาขาวัดนั้นนาเป็นที่ฝากตัวเจ้าเพียบเหมือนผู้โอปถากดูแลช่วยเผื่อแผ่ดีหลีเหมือนบุรุษไปรษณีย์นำส่งฮือของตานจอดลงที่หมายตานหาคนตายเท่าแก่ พ่อแม่ที่จากไปสัตว์ตั้งหลายหมู่ญาติเป็นโอกาสบางข่าวเมื่อหมู่เฮาตานตอดพระสงฆ์จี้ฮอดแจ้งไขยะถาคนตาย หับไว้คนเป็นได้สับปีมีแม่ธรณีหับทราบเฮากลมไว้ขาบเกณฑ์แก้มติดหน้าสะแต้มคือการหยาดน้ำบุญส่งกำบ่หายถึงที่หมายด้วยง่ายอุปมาไว้ฮือฟัง บ่ได้อ้างยังแป่งงากล่าวฮือมันเข้าว่ายุคสมัยและเข้าใจที่ทวนแลนา สยายาญะถาสันใดนั้นนายังเจือบุญจักเผื่อแผ่ภายบุญบ่หายลงเจ้าย่อมเป็นเงาตามตัวเฮอ เลีกงากลัวต่างบาปอานุภาพต่างกันแต่ก็ติดพันตัวจอดเมื่อเฮามวยมอดมรณาบุญจักปาส่งโยขึ้นไปสู่เมืองบน การนาตานี้มีผลบ่ไรดังจากยิบยกใดกำงามยังเรื่องพามส่งเข้าลูกฟังแล้วผูกขีญา อดาภาดาพญาตัวเก่าว่าตานี้เล่ามีแต่ในมาฟังนิทานจาเรื่องนี้จุมมาน้องปีควรฟังกันไป ทีละสมายังเมื่อศาสนาหลวงพ้นก่อนข้างโน้นแต่เจนพระเจ้าสิขียังได้มีพามผู้หนึ่งยังบ่เข้า ถึงศาสนาเตาว่ามีบุตรลูกบ่าวกำลังขึ้นเท้าเป็นจีสิบหกปีขวบค่อยบ่ได้ช่วยทำการ อยู่มาบ่นานเท่าใดก็เกิดภัยกับตัวหูตามัวอึดอาต้องพยาธิเจ็บเป็นมาทำเข็นขนาพามเศรษฐีห่อนไม้ ว่าบในใจหาหมอแก้ไขยกยาก็บอกขนาไม้สว่างกำลุล่วงตัวตันได้ดับขันหมู่หมู่เสียงชีวิตอยู่เป็นคน พามก็เววนปั่นบาให้ห้องว่าไปมามีน้ำตาอาบย้อยอาหักลูกน้อยเหลือใจลูกมาตายหนีจากจากเลิกซากส่งสาการตามโบราณเก้าเงาที่ป่าเศร้าดงดำเมื่อคนหามไปไว้หมู่ถาดใจบริวาร ก็จัดการนาคุดนาปงเอาศพลงฝังไว้ที่ปืนต้นไม้ใหญ่รุกขาเป็นแต้นงามตาสะอาดหือคนนาปัดกวาดตึงวาน นาเปลี่ยนกันส่งเขาเฮือลูกใจเดียวตกปางเปียวตายจากเพราะเกิดภาคบ่หายสั่งยิ่งใจ คนนาใจส่งเขาฮือไว้ดากินวางแม่ดินแต้นนาตอนยังขุมบ่อนฟังงาโซเพาะห่วงยังลูกน้อย ตายกว่าจ้อยยังเยาสุเวอันว่าคนใจเขาตีนั้นยะตามคันนาพามจำเอาว่าเขาไปส่งตามละไว้ตามตั้นพามเศรษฐีแต่งใจตึงวันแลนา ญาติพี่ว่ามีในวันหนึ่งเล่าคนใจพามเจ้าเดินไปเนี่ยดังหมายดังเก่าไปส่งเขา บ่ภาคที่คมซากลูกพามเศรษฐีวัดสิกาอันว่าในขณะนั้นเล่ามีสายฝนเอาลงมา น้ำกงกาไหลหลากแดงนองบากเหลือลายท่วมเป็นสายขวางหน้ากันนาอันว่าคนใจทากองได้จะข้ามไป ก็หากเย็นยากเป็นตีลำบากสายทานบ่มีสะพานขัวข้ามมันก็พร่ำเกิดใจจากเนี้ยสันใดดังเอ เขาว่าน้ำปัจจัยเกิดไปในไปนอกกันกูจักถอกลงสาครเฮือเป็นเหยื่อตอน ปูปากว่าคนมาจวนใส่ไปบอกตันไทยเศรษฐีกว่าโดนตีฟาดเขียน จากให้บ่เอื้อนตามลายมันก็ไว ปิกงาปอกับง่ายออกทางมาหันนาทะมันก็จะกำว่าเอาเถิดสิ่งจะเกิดไปหลัง ไปบอกยังพามเจ้าว่าบ่ได้ส่งเข้าตามหมายมีน้ำไหลน้องปันนาจักบอกคันตามราย คะเนนั้นว่าในขณะนั้นส่วนคนใจแห่งตันพรามก็หันองค์งามปัจเจกเจ้าเดินกุมเข้าต่างจร ก็เกิดอาวรณ์ใจตนว่าขอใส่บาตรนิมนต์น้อมไว้ก็ลางว่าบ่เสียใดเป่าได้มันก็เร็วไว้บ่จ้าปากตานว่ายอเกณฑ์ คือองค์เถนปัจเจกอาติเลกเป็นตานนั่นแล ตาโตปัฏฐายะลอดนั้นไปไปนารัตติยาอันลาติไกลุงอาทิตย์ไปตันปุงสายแสง พรามนอนแฝงในห้องก็ฝันนาจ้องกำพรางอันนาลูกตายวางนี่จากออกจากปากกำจาว่าอะหังโอยนอโอยนอ อันนาวาปิตาบิดาแห่งข้ายามเมื่อลูกลาตายไปบ่ได้กินอันใดสักหยาดเข้าน้ำขาดขี่มองข้านี่กองบ่ขาด ปอตัดนาจาดบุตราบ่ปันมายืนตอนเข้าน้ำผ่อนปัจจัยตะว่าในวันนี้บ่ได้จีตานมา ทางเข้าป่าลายลาข้ากินอิ่มปากเปียงใจน้ำตาไหลย้อยนาว่าพ่อปั่นข้าใจเดียว บ่แลเหลียวเหมือนลำยากเข้าน้ำเหลือใจนะนูอันว่าป่อเศรษฐีพำเท่าก่อตานเล่ากำไปว่าป่อสั่งจำหมายคนใจไปส่งได้ตั้งวัน พัดหน้าเปลี่ยนกันบ่ขาดกำมาเจ้าวาดว่ามาพิธรรมดาดังอันคนแต่งปัน จัดหน้าแจงคนใจแฝงส่งเฮือวางโลกได้กินนั่นจาส่วนอันว่าลูกปูตาแห่งเจ้าว่านับถึงปีเล่าตายมาเต้าวันว่าวันนี้ได้กินที่เติงตาล แล้วก็พันกับมานาหายดับกว่านี้ไปอโหยนอ อันว่าพาม มันนาได้ฟังกำลูกนำมาแจ้งบอกได้ดังออกป่านวายสะดุ้งในลุงแจ้งน้ำตาแห่งอาวรณ์ เปียเปียกมอนประจมใจว่าวุ่มอะไรเหียกห้องนายคนใจสืบถามได้ตามหมายว่ากูสั่งไปส่งเข้าฮือลูกเต้าพุทธใจ ลูกข้าตายภาคหน้าได้กินกว่าวันว่าจุงมาแจ้งเทียฮือหูตีกำไปเดเตอ เมื่อนั้นส่วนว่าคนใจแห่งพามก็บอกกำแจ้งที่เต้าว่านี่เตียวไปส่งเขานายลูกบ่าวทุกวันเล่าบอกขาดวางเต้นอาจคุมผีเหตุว่ามีวันว่า น้ำคงคาไหลหลากคายินยากแก่ใจข้ามน้ำไปบ่ได้จึงยกไว้ยอเกณฑ์ถวายองค์เทนใส่บาทแล้วหยาดน้ำไปหาถึงพุทธาลูกพามนี่เป็นกรรมสัตว์แต่ได้กาแก่ตามลายนี่แล อาทะเมื่อนั้นพามเจียงจันหูหมายก็เข้าไปถามที่ฮือแจ้งคุยใจตนเหตุแห่งผลตานตอดได้บุญยอดสุดปลายพระปัจเจกหมายแจ้งบอกหูเข้าออกการตาน อามจึงสารมือไว้น้อมตัวใดบ่ละเป็นพุทธมามกะอุมปถากฮือตาน ฝากประจำเข้าถึงธรรมน้อมอ่อนบอดได้ผ่อนต่างบุญสร้างเพิ่มพูนบ่ขาดเข้าวัดขวาดเป็นไม้ จี้บอกคนตั้งหลายใหญ่น้อยเฮือตัวยาถอยต่างทำแลนา มูลลาสัทธามวลหมู่อันนั่งอยู่ท่าฟังหูกองยังแจ้งที่เอาเป็นที่สอนใจหันมาหลายบ่ขาดยามหมู่ญาตายาลายกขันเข้ามาตั้งไว้ของน้อยใหญ่มากมีล้วนของดีวางตอนฮือศพนอนได้กินแมงงนบินยะยาบหมดไตกาบตอมได้ ความหมายมีอ้างไว้อมปมาได้คนเฮาตายบ่มีอันใดเอาได้เสื้อผ้าใหม่มุ้งหมอน ได้ยาแต่นอนกระด้างบ่โลกนั่งมากินดังอาจินเหมือนยังอยู่ความหมายหู้สอนตนบุญกุศลเต่าอาน ที่สอดดันตัวไปฮือมันไปอย่าขาดมันใส่บาทเตตานสินเจียงคานหาแปดฮือกดแขวดกับตน จากเป็นผลเมื่อลาใจน้อมนาวัดวาแทงผญาตัวเก่าดังทำเล่าจะสอน สู่บวรขวงแก้วว่าบุญบ่แค้วนี่หายเมื่อเฮาตายความนาเป็นสะเป่ากานำส่งไปรอดห้อง เมืองบนและนานิธิตังขีญาสังวันนานาวิเศษธรรมเก้าเหตุใจความเรื่องเศรษฐีพามส่งเข้าลูกก็บังคมสมเด็จสละเดชแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว